สวัสดีครับเพื่อนๆผมมาหาพี่สามครับ พี่สามสุดหล่อ วันนี้ได้ไก่ทอดแล้วก็ ข้าวหมูยอ ไม่เอาไม่เอาอย่าไป พี่สาม พี่สามนั่งลงก่อนเร็วนั่งนั่งนั่งพี่สามนั่งเร็ว พี่สามนั่งลงก่อนนั่ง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 เร็วนั่งก่อนเร็วนั่งนั่งหนึ่งนั่งก่อนครับนั่งก่อนไม่นั่งเลยครับวันนี้ อ่ะ ก็เอาไว้แถวๆนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเขามากิน อ่ะ ทำแค่นี้ละ แค่นี้ก็ชื่นใจละ พี่ขาวกินเร็ว อ่ะอ่ะ พี่สามพี่สาม พี่ขาวพี่ขาวอ่ะอ่ะ กินเลยครับกินเลยกินเลยกินกินกินเลยกินกินเลยกินเลย กินเลยครับกินเลยกินเลยไม่เอากินเลยกินเลยกินเลย กินนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้กินใหม่นะกินให้อิ่มนะ หนูกลับก่อนนะกลับก่อนนะครับกลับก่อนนะ แบ่งกันกินแบ่งกันกิน